ชอบมือถือ Samsung รุ่นไหนมากที่สุดครับ
เอส ยี่สิบห้า Edge ชอบความบางความเบาความ shape ที่แบบจับแล้วมันเข้ามือ แล้วอีกอย่างเกมไม่น่าเกลียดเลย อะไรที่เราเราไม่เข้าไทย
Samsung Galaxy Alpha
อุ้ยอย่างแก่เลย
คือณตอนนั้นคือมันบางสวยสวยจัดเลย
อ่ะจริงพี่
แย่อย่างเดียวคือชิป
โน้ตยี่สิบ Ultra แล้วกันผมชอบดีไซน์มันมันดูหรูหราตอนนั้นเครื่องน่าจะบางอยู่ด้วยมั้งแล้วก็ความเหลี่ยมเหลี่ยมอ่ะ
เออเหลี่ยมเลยรู้ว่าเหลี่ยมเลย
เอส เจ็ด Edge พี่ก็ตอนนั้นน่ะผมอ่ะได้ เอส เจ็ด มาใช้แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้ เอส เจ็ด Edge มาใช้วะแล้วพอดูรีวิวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเออมันชอบนะตัวเนี้ยมันทุกอย่างมันดูดีหมด
Samsung Galaxy เอส หก Edge สี Emerald Green ชอบมากถึงมากที่สุดเลย สีสวยสวยทุกวันนี้ยังเก็บไว้อยู่
Samsung Galaxy Folder ทู เพราะว่ามันสวยแบบจอพับคือเปิดออกมาแล้วหน้าจอมันยังเต็มอยู่ แล้วมันก็มีปุ่มกดด้วย
ถ้าชอบน่าจะเป็น เอ แปดสิบ ครับ ผมรู้สึกว่ามันเท่มากและเป็นไอเดียที่จริงๆปัจจุบันถ้าเอามาใช้น่าจะดีนะ
เออมันน่าจะไม่น่าเบื่อเหมือนปัจจุบันนะ
ใช่ใช่
รู้สึกว่าอยากได้ตัวนั้นโน้ตสิบมั้ง
โน้ตสิบเหรอไอ้ที่โน้ตร้อนๆอ่ะนะ
ตอนนั้นน่าจะเป็นฝั่งของดีไซน์มากกว่าแล้วก็รูปแบบการใช้งานตอนนั้นเรายังไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องชิป
ก็น่าจะ เอส เก้า เพราะว่าเคยเคยใช้แค่นั้น แล้วก็ที่ผมชอบอ่ะผมรู้สึกว่าผมยังเป็นคนที่แบบชอบมือถือจอที่มันมี curve อยู่
อันเนี้ยผมเคยพูดไปแล้วก็คือโน้ตสาม First impression อ่ะที่ผมเคยใช้ครั้งแรกคือด้วยความที่มือถือมันดูดีไซน์แบบมันเหมือนสมุดโน้ตอ่ะ
ชอบ Flip เจ็ด
Flip เจ็ดอ๋อตัวเล็กตัวใหม่อ่ะนะ
ใช่
อ่าโอเคแล้วคุณผู้ชมล่ะครับชอบ Samsung รุ่นไหนมากที่สุดลองมาคอมเมนต์บอกเราไว้หน่อยนะ